สวัสดีเพื่อนๆ FC ที่เข้ามาติดตามชมย้อนหลัง ในคลิปวิดีโอนี้พี่อ้อยก็มารายงานสถานการณ์น้ำที่หน้าบ้าน เห็นไหมคะ พี่อ้อยบอกว่ามันจะถึงริมแล้วเดี๋ยวมันเซาะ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 
ถ้าพี่แอ๊กมาเอาปลากระดีไว้ให้หมดเลยนะ
ก็ดี ไม่ซื้อรวมเลยอะ
เอาแต่ปลากระดีเขาสั่งปลากระดีอย่างเดียวเอา50 โล
โลเท่าไหร่
จากไอ้ก๊อตนี่แหละเดี๋ยวเป็นเงินไหว เอาหมดเลยกระดีอย่างเดียว
เขาขายมึงโลเท่าไหร่ขายมึงโลเท่าไหร่
เขาซื้อ12ผมซื้อ15
โอเค ถ้ามันขึ้นถึงริมฟุตบาทตรงนี้ เทียบเท่ากับปี54เลย เพราะปี54นะบ้านพี่อ้อยไม่ขึ้นนะแต่จะไปขึ้นตรงน้ำจะไปท่วมตรงปากทางออกหมู่บ้าน ถ้ารถต่ำวิ่งไม่ได้ แต่มีแนวโน้มจะถึง มีแนวโน้มจะถึงพี่น้อง ระดับจากฟุตบาทถนนน่ะลงบิ่งนาเนี่ย คือท่วมหัว พยายามเตือน พ่อแม่พี่น้องเนาะ เขาประกาศห้ามเด็กเล่นน้ำเด็ดขาด เพราะน้ำดูมันนิ่งๆอย่างนี้นะข้างล่างมันแรงนะเพื่อนๆ แต่เราดีอยู่อย่างหนึ่งคือหลานกลัวน้ำ กลัวน้ำแบบนี้แต่น้ำทะเลมันไม่กลัว แต่ยังไงก็ ถ้าจะให้ลูกหลานเล่นน้ำเนาะก็ต้องอยู่ในการดูแลของ ผู้ใหญ่นั่นแหละ ก็ได้แค่ฝากแค่เตือน บรรยากาศ สวย แต่คนหาปลา ก็อยากทยอยให้น้ำลงปลาเริ่มตัวโตแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม คนหาปลาก็อยากให้น้ำลงพอน้ำมันลงแล้วมันไหลลงคลองอ่ะปลามันก็จะได้เยอะ แต่ในส่วนที่ น่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเพราะว่าเขาจะยังไม่ระบาย ค่อยๆระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เนาะ น้ำก็จะเต็ม อย่างนี้แหละ ก็ คิดง่ายๆว่า เราติดเกาะ แม่น้ำล้อมรอบ หมู่บ้าน แต่บางจุดที่เขาทำบ้านสมัยก่อน บ้านโบราณที่ยังไม่ทำใหม่ก็จะท่วมใต้ถุนบ้าง คนที่มีบ้านติดชายคลองก็ส่วนมากก็จะท่วมเนาะ ขออภัยด้วย พอเจ็บ มันไม่เจ็บคอ มันไม่อะไร แต่ทำไมเสียงมันแหบหายไปอย่างเงี้ย เนาะเพื่อนๆ พี่อ้อยก็จะมาถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆว่าน้ำมันขึ้นถึงไหนถึงไหนแล้ว ถ้าฝนทางเหนือยังตกแล้วมันก็มารวมกันที่นี่แหละ โอเค คลิปนี้พี่อ้อยก็จะเอาแค่ 4 นาทีนะ รายงานสถานการณ์ แต่เรื่องวัดไม่ต้องห่วงเนาะ วัดก็ท่วมแค่ที่ไม่ได้ถมศาลาไม่ท่วม กุฏิไม่ท่วม เพราะเขาทำถนนสูง สูงระดับถนนเส้นนี้เลย ถนนเข้าวัดนะ วิ่งเข้าไปกุฏิวัด คือท่วมแค่นั้น ท่วมแค่หน้าวัดที่ยังเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ถม ยังเป็นสนามหญ้าอยู่ พระก็ได้มีงานทำบ้าง โอเค คลิปนี้พี่อ้อยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า